ดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับ บรรยากาศ 4 โมงแล้วตอนนี้ ย่างมาแต่หม่องพัก มาเบิ่งจารย์เปียกกำลังตั้งกลอง ลาวย่างล่วงหน้ามาก่อนแล้ว ประมาณ 30 นาที บ่แม่นตั้งกลองแล้วบ่บัดนี้ โอ้ ไกลเด้อครับ จากพุ้นมาพี้ก็ได้ ใช้เวลาย่างโดนเติบ ใส่รถบัสข่อยจอดใส่รถบัส โอ้ย ย่างเข้าฮ่มก่อนพี่น้อง หาฮ่มก่อน นี่ โบ้ แผงจอ LED เฮา โคตรว่าใหญ่คัก ซ้อนกับเวทีครับ เวทีกลางมีสองหม่อง เวทีกลางหม่องนี้ครับ ครับทางหลัง โอ้ปะ <laughs> โอ้ย พูดหาอย่ามาแต่ฟากพุ้น โคตรแล้ว นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
มาเลย
โอ้ เพื่อสิฮอดรถก็บ่ง่าย อาบน้ำไส หม่องเก่า
โอ้
อาบมาแล้ว
มาแล้ว
อาจารย์เปียกเด้
บ่ทันได้เห็น
นี่ มาบัดนี้คือมาบ่ฮอด
เอ้า
เอาแป๊บนึงพี่น้อง
บ่ได้ว่า
เอาแล้วพี่น้อง บ่ทันตั้งว่าซั่น กองถ่าเปลี่ยนหน้ากองจักคราว อาจารย์เต้ยกำลังสิฮอด เฮาก็สิไปหาอาบน้ำก่อน โอ้ย พุ้นมันคนละฝั่งเลย โอ้ เฮามาแต่ไกลๆ พุ้น ทางเข้าพุ้น อันนี้เฮาก็จะไปพุ้น พุ้น ฟากผู้เสื้อเหลืองๆ ไปพุ้น ย่างถ่าอาจารย์เปียก อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋ว อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยครับ มื้อนี้ยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้างแน่นอน เวทีเฮาแล้วตั้งแต่เที่ยง จักพร้อมบ่พร้อมอะ พี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด เวทีเฮาแล้วแต่เที่ยง ปกติเวทีเฮาสิแล้วประมาณบ่ายโมง บ่าย 2 แต่ว่ามื้อนี้เฮาซัดแต่เที่ยงเลย แถวบ่ล่ะพี่น้องว่า อลังการงานสร้าง โอ้ย ลมเย็นสวยๆ แต่ว่าบรรยากาศในงานพี่น้องคือจะได้เบิ่งคลิปนำจากอาจารย์กานต์ชัยมาแล้ว เฮ้ย รถบัมตัวเนี่ย ขี่รถบัมบ่ฮือ จักรอบบ่ นี่แหม เจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวเนี่ย เจ้าต้าวเบิร์ดซื้อ อันขี่ส่งแตกดูกตัวเนี่ย ทีมงาน เครื่องเสียงต่างๆ ก็พร้อมหมดแล้ว ทีมงานทุกระบบก็กำลังเตรียมพร้อม แดนซอดแดนเซอร์กำลังเตรียมตัวอาบน้ำ อาจารย์นักดนตรีกำลังสิขึ้นตั้งเครื่อง อย่าลืมพี่น้องมาหาเลยครับ แลงนี้ นวนคร หรือผู้ใดบ่ทันซื้อบัตร ฟ้าวซื้อบัตรเลยครับ 6 โมงคือเริ่มสตาร์ทแล้ว 6 โมงนี่ก็คือใส่เกียร์ 1 ไปแล้วครับ ปล่อยคลัตช์แล้ว เร่ง เริ่มเร่งคันเร่งแล้ว ออกโตแล้ว 6 โมงนี่คือออกโตแล้ว ยาวไปจนฮอดวินาทีสุดท้ายพุ้นนะครับ สะเดิด เรียกได้ว่าสะเดิดตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้ ฮะ เป็นหยัง เบิดไปเนี่ย
น้ำเบิดไปเลย มันได้ยังหน่อยอยู่
บ่
เอาไปเพียง
พอได้อาบบ่เนี่ย
ยังครับ ยังหน่อยละ เอาไปเลย
อ๋อ คือสิว่าน้ำเบิด น้ำบ่ไหลบ่
น้ำบ่ไหลครับ น้ำบ่ไหลแล้ว อาบน้ำบ่ได้
ห่วย มาทางว่าขนาดว่ามาแต่เว็นเด้เนี่ย คือสิว่าน้ำบ่ไหลเนาะบัดนี้ น้ำบ่ไหลบ่ ห่วย
น้ำบ่ขึ้นแท่ง
มาทางว่าแท้ ครับ โอ้ คาแล้วทางพุ้น เล่นควันแล้วทางพุ้น เห็นปะ จะได้อาบบ่มื้อนี้
คือกับหาน้ำขวดช่วยขี้เอาซะ
โอ้ย ไม่ว่าต่อ
ไปปั๊มน้ำมันพุ้นแหละ
เอา พี่น้อง ส่องเบิ่งน้ำก่อน ฟึบ สรุปได้อาบพี่น้อง อาบแล้วแล้วน้ำไหลมาบัดนี้
โอ้ยเนาะ
ขึ้นไปอาบใหม่เถอะบ่ฮึ
น่าจะไปถ่ายเอาไว้ช่วงมันไหลไหม
ขึ้นไปอาบใหม่บ่ฮึ อาบแล้วแล้วใส่อัน เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจั่งใด๋บ่ไหลจากมาไหม
โอ้ แห้งเลย
อาบแล้วก็แล้ว เจอกันแน่นอนพี่น้อง เปิดตัวศิลปินรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บอมธนชัย อิหยังล่ะ เอ สุภาวดี โอ้ยบ่แม่น เอ พลอยมณี โอ้ยเนาะ โอ้ย จะเป็นมันนั่น ชื่อคล้ายๆกัน
เงาเสียงสิริพร
แล้วก็เงาเสียงรุ่งโรจน์ ศิริพร เงาเสียงเดือนเพ็ญ เปิดตัวมือกลองคนใหม่พร้อม มือกลองคนใหม่แต่ว่าเก่าเก่า
มือกลองมาใหม่
มือกลองมาใหม่แต่ว่าคนเก่า พ้อกันแน่นอนเลย เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับหนุ่มโจขอฝากการฝากงานกันแล้วกันครับ วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละครับ ลำเพลินออนไลน์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต้ยเสด็จอยู่ที่นวนครครับ ข้างปั๊ม ปตท. พี่น้องซื้อบัตรออนไลน์ สนับสนุนบัตรออนไลน์ได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ นี่พี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย บัตรในราคา 100 บาทเท่านั้นครับ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอแรงสนับสนุนจากแฟนคลับ FC สาวน้อยครับ ท่านสิได้พบครับ กับการเปิดตัวครับนี่ การเปิดตัวของพระเอกนางเอกรถแห่หน่วย 2 ครับ เล่นอยู่นวนครเลยเด้อพี่น้องครับ ศิลปินเราจะขึ้นเวทีใหญ่นะครับ ศิลปินรถแห่จะขึ้นเวทีใหญ่ครับ เนี่ยเปิดตัวพระเอกนางเอกหน่วย 2 ครับ น้องอิงอาย น้องเอพลอยมณี น้องบอมธนชัย เนี่ย แล้วก็นะครับ ท่านจะได้พบกับเงาเสียงครับ เงาเสียงสิริพร หรือเงาเสียงเดือนเพ็ญ เงาเสียงสาธิต เงาเสียงพ่อลุงโลด ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้องครับ เราจะปรับสคริปต์ใหม่ ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนี่แหละครับนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เพจที่มีคนติดตามล้านกว่านี่แหละครับ เราไปหม่องส่งมาส่งข้อความนี่แหละครับ แอดมินก็ส่งบัญชีให้ แล้วพี่น้องโอนปุ๊บ เราก็ส่งลิงก์ให้ครับ พี่น้องก็กดตามลิงก์กดเข้ากลุ่มมาเลยนะครับ หรือสิทักหาเฟซหนุ่มโจครับ ทางลัดเด้อครับเด้อ ถ้าแบบว่าใกล้มื้อนี่มันสิถืกบอกก่อนได้ว่าส่งลิงก์หลาย แต่ว่าสำคัญอยากให้พี่น้องไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจกันแล้วกันเนาะ หรือทักมาเฟซหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 100 เดียว งานนี้คุ้มแน่นอนครับ ถ่ายทอดสดโดยทีมไทยบ่าวภูไทยสตูดิโอครับ ฝากพี่น้องอย่าลืมสนับสนุนครับ ศิลปินอยู่ได้ก็เพราะกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้อง วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม เริ่มสตาร์ทออนแอร์ไปตั้งแต่ 1 ทุ่มตรงไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ฝากพี่น้อง ฝากการฝากงาน แล้วก็นะครับ วันที่ 10 ซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ 15 ปล่อยเพลงใหม่ของหนุ่มโจครับ ช้ำรักจากสาวสตริงครับ เป็นผลงานเพลงใหม่ ปล่อยที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง 9 โมงเช้า ฝากพี่น้องแชร์เชียร์กันแล้วกัน แต่ว่าอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ 10 นี้ครับ สวัสดีครับ